เอาละครับ วันนี้เรามาเจาะลึกคำถามที่ต้องบอกว่าใหญ่มากที่กำลังเขย่าวงการเทคโนโลยีกันอยู่ตอนนี้เลยนะครับ โครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ เนี่ย มันคือการปฏิวัติครั้งใหม่จริง ๆ หรือเป็นแค่ฟองสบู่ลูกยักษ์ที่รอวันแตกกันแน่ ลองดูตัวเลขนี้สิครับสามแสนล้านดอลลาร์ โอ้โห นี่คือเม็ดเงินมหาศาลนะครับที่คาดการณ์กันว่าจะถูกเทลงไปในโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ แค่ในปี สองพันยี่สิบห้า ปีเดียวเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าพอเงินมันเยอะขนาดนี้ มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญตามมา
และเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่านี่คือของจริง หรือเป็นแค่กระแสที่เดี๋ยวก็หายไปคำตอบเนี่ยมันอยู่ที่การทำความเข้าใจพลังสองขั้วที่สวนทางกันที่กำลังขับเคลื่อนทุกบริษัทในวงการนี้อยู่ครับ
มาถึงแก่นของการวิเคราะห์ทั้งหมดในวันนี้กันครับ มันคือความขัดแย้งระหว่างความเสี่ยงด้านฟองสบู่ หรือที่เรียกว่า bubble risk กับความเสี่ยงด้านการนำไปใช้จริง หรือ adoption risk ภาพนี้มันอธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ คือฝั่งหนึ่งเนี่ย มันคือกระแสความนิยม คือ hype คือการประเมินมูลค่าที่แบบโอ้โหสูงลิ่วไปแล้ว แต่อีกฝั่งหนึ่งมันคือการใช้งานจริง ๆ คือผลกำไรที่จับต้องได้ สองอย่างนี้นะครับที่กำลังงัดข้อกันอยู่ เอาละครับ ทีเนี้ยเราจะลองเอา framework นี้ไปจับกับ หก บริษัทยักษ์ใหญ่ที่กำลังวางรากฐานของ เอ ไอ กันดู โดยเราจะเริ่มจากผู้นำที่ต้องบอกว่าในชั่วโมงเนี้ยไม่มีใครเทียบได้เลย แน่นอนครับ พูดถึง เอ ไอ ตอนนี้ก็ต้องนึกถึง NVIDIA เรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งวงการเลยก็ว่าได้ แต่ว่าการนั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ยมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมากเหมือนกันนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ในขณะที่การครองตลาดของเขาเนี่ยไม่มีใครเถียงได้เลย แต่มูลค่าหุ้นในปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกับว่าตลาดคาดหวังว่าทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบไปหมด มันแทบจะไม่มีที่ว่างให้เกิดความผิดพลาดได้เลยแม้แต่นิดเดียว และนี่คือประเด็นที่หลายคนกังวลมากที่สุด มันคล้ายๆกับยุค .com เลยครับ คือมันมีคำถามว่า เอ๊ะ บริษัทกำลังเอาเงินไปลงทุนในลูกค้าของตัวเอง เพื่อให้ลูกค้ากลับมาซื้อของตัวเองหรือเปล่า แล้ว demand ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มันเป็น demand จริง ๆ ทั้งหมดหรือเปล่า นี่คือคำถามใหญ่เลยครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะไปดูกลุ่มที่เรียกว่า Hyperscaler กันบ้าง Microsoft กับ Google สองเจ้านี้เนี่ยเป็นทั้งลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของ NVIDIA แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดในสนามรบ เอ ไอ ด้วยเหมือนกัน เรื่องราวของ Microsoft นี่น่าสนใจมากครับ คือรายได้จาก เอ ไอ ของเขาเนี่ยโตแบบก้าวกระโดดเลย แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องแลกมากับการขาดทุนมหาศาลจากฝั่ง OpenAI ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขายอมเผาเงินทิ้งไปก่อน เพื่อผลักดันให้คนหันมาใช้ เอ ไอ ของเขาให้ได้มากที่สุด ในขณะที่ Microsoft ยอมขาดทุนเพื่อโต
Google กลับเลือกอีกทางครับ เขากำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าธุรกิจโครงสร้างพื้นฐาน AI บนคลาวด์เนี่ยมันทำกำไรได้นะ แม้ว่าในภาพรวมจะยังเป็นผู้เล่นอันดับ สาม ในตลาดก็ตาม ทีนี้มาถึงกลุ่มผู้ท้าชิงกันบ้าง AMD กับ Intel สอง บริษัทที่พยายามอย่างหนักเพื่อจะแย่งชิงส่วนแบ่งมาจาก NVIDIA ซึ่งต้องบอกว่าเป็นงานที่หินมาก ๆ เลยครับ การเปรียบเทียบนี้มันเผยให้เห็นภาพที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยครับ คือฝั่ง AMD เนี่ยความเสี่ยงอยู่ที่ว่าชิปตัวใหม่จะทำได้ดีอย่างที่คุยไว้หรือเปล่า ส่วนฝั่ง Intel โอ้โห อันนี้คือวิกฤตระดับสมหวังของบริษัทเลย ทั้งในเรื่องตัวผลิตภัณฑ์และโรงงานผลิตของตัวเอง พอเราเห็นภาพรวมความเสี่ยงที่มันแตกต่างกันขนาดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าเป็นนักลงทุนที่มองหาทางเลือกที่มันปลอดภัยกว่า ควรจะมองไปที่ไหนดีล่ะ โอกาสที่มันสมดุลกว่านี้มันซ่อนอยู่ที่ไหน มันมีกลยุทธ์การลงทุนแบบคลาสสิกที่เรียกว่าคนขายพลั่วและจอบครับ แนวคิดมันง่ายมาก คือแทนที่เราจะไปเสี่ยงขุดทองเอง ซึ่งไม่รู้จะเจอหรือไม่เจอ เราก็เปลี่ยนมาขายเครื่องมือทำเหมืองให้กับคนที่อยากไปขุดทองแทน ไม่ว่าใครจะหาทองเจอหรือไม่ เราก็ได้เงินอยู่ดี ซึ่งกลยุทธ์นี้เนี่ยมันเหมาะเป๊ะเลยกับบริษัทหนึ่งที่เป็นหัวใจของ supply chain AI ทั้งหมด และบริษัทนั้นก็คือ TSMC ครับ ผู้ผลิตชิปที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแทบทุกบริษัทที่เราพูดถึงกันมา ไม่ว่าจะเป็น Apple หรือแม้แต่ NVIDIA เองก็ต้องพึ่งพาโรงงานของ TSMC และนี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไม TSMC ถึงถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุดท่ามกลางสงคราม AI ครั้งนี้ คือเขาได้กำไรจากการที่ทุกคนต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐาน AI โดยที่ไม่ต้องกระโดดลงไปในสนามรบเพื่อแข่งกับใครโดยตรงเลย โอเคครับ เราวิเคราะห์กันมาครบทุกมุมแล้ว ถึงเวลาที่จะกลับไปที่คำถามแรกสุดของเรา และมาฟังคำตัดสินสุดท้ายจากหลักฐานทั้งหมดกันครับ คำตัดสินก็คือไม่ใช่ครับ นี่ไม่ใช่ฟองสบู่ .com ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดของวันนี้เลยก็คือ ตอนนี้มันมีรายได้จริง ๆ มีกำไรจริง ๆ และมีโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่พร้อมรองรับอยู่แล้ว ซึ่งมันต่างจากยุค .com ลิบลับเลยครับ ที่ตอนนั้นส่วนใหญ่มีแค่ไอเดียกับความฝัน เพราะฉะนั้นข้อสรุปสำคัญก็คือ น่าจะมุ่งเน้นไปที่ผู้เล่นที่เป็นรากฐานอย่าง TSMC หรือผู้เล่นที่มีธุรกิจหลากหลาย และพิสูจน์แล้วว่าทำกำไรได้ดีอย่าง Microsoft กับ Google ในขณะที่อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษกับหุ้นที่มูลค่ามันพุ่งไปไกลแล้วอย่าง NVIDIA แต่แต่สมมุติฐานทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับข้อมูลสำคัญแค่จุดเดียวในอนาคตเท่านั้น ซึ่งจะเป็นตัวพิสูจน์เลยว่าการลงทุนมหาศาลครั้งนี้ มันจะคุ้มค่าจริง ๆ หรือเปล่า คำตอบเนี่ยจะเริ่มชัดเจนขึ้นในช่วงปลายปีนี้ คือปี สองพันยี่สิบห้า ไปจนถึงต้นปีหน้า ซึ่งจะเป็นช่วงที่เราจะได้เห็นข้อมูลชุดแรกที่บอกเราได้ว่า บริษัทต่างๆเนี่ยยอมควักกระเป๋าจ่ายเงินเพื่อเอา AI ไปใช้ในธุรกิจของตัวเองกันจริงจังแค่ไหน เพราะท้ายที่สุดแล้วนะครับความสำเร็จในระยะยาวของการปฏิวัติครั้งนี้ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้สร้างอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับผู้ซื้อต่างหาก ว่าพวกเขาจะมองเห็นคุณค่า และยอมจ่ายเงินเพื่อเทคโนโลยีนี้จริงหรือไม่ นั่นคือคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ